ครับเป็นไงครับวิชาแรกครับจากอาจารย์จริยาลุงสวรรค์ครับในหัวข้อเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยเนาะแล้วก็ ความสำคัญ ของ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็จบไปแล้วนะครับก็คงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับในเรื่องนี้ครับวิชาต่อไปนั้นจะไปเกี่ยวกับการสร้างความตระหนักให้กับพวกเราในการที่ช่วยกันปกป้องและก็เชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์กนกรัตน์ดอกแก้วนะครับท่านเป็นครูอาสาสมัครที่จะ นำความรู้และสร้างความตระหนักในการที่จะไปเป็นจิตอาสาเพื่อที่จะปกป้องและก็เชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อไปจะมีเนื้อหาอย่างไรก็เชิญติดตามได้เลยครับ
คำว่าพอเพียงอีกอย่างหนึ่ง
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว
สืบสาน
้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย
รักษา ต่อยอด
ได้ภาคภูมิใจ
สร้างสุขปวงประชา
เสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมีก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำสดสวยใส กระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถาม
สวัสดีค่ะ นักศึกษากศน.ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ครูชื่อนางสาวกนกรัตน์ดอกแก้ว ครูอาสาสมัครกศน.อำเภอท่าใหม่ จะนำพวกเรามาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องของการสร้างความตระหนัก และร่วมกันปกป้องเชิดชูพระมหากษัตริย์ ปัจจุบันจากอดีตที่ผ่านมา เรามีพระมหากษัตริย์ไทยด้วยกันสิบพระองค์ และแต่ละพระองค์นั้นพวกเราก็ได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่า พระองค์ได้สร้างคุณประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ให้กับประเทศชาติอย่างมากมาย แต่วันนี้นั้นครูจะพาพวกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง เรื่องของศาสตร์พระราชา ซึ่งศาสตร์พระราชานี้ เป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่สามารถแก้ปัญหานำมาปรับใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆให้กับประเทศชาติเราได้อย่างยั่งยืนตลอดมา ทุกครั้งตลอดเวลาที่ผ่านมา เมื่อคนไทยมีปัญหาน้ำท่วม น้ำเสีย ไฟป่า พระองค์ก็ทรงคิดศาสตร์มาแก้ไขเพื่อให้ประเทศไทยได้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปนี้ได้ ศาสตร์พระราชาจริงๆแล้วทุกข้อเราสามารถนำมาปรับใช้ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามศาสตร์พระราชาจะมีคุณค่าและมีคุณประโยชน์ พวกเราจะต้องทุกคนจะต้องนำไปขยายผลต่อเนื่องให้กับครอบครัวชุมชนและสังคม
ตามรอยศาสตร์พระราชา เพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา คือหลักการการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงยึดถือปฏิบัติตลอดการทรงงาน เพื่อการพัฒนาโครงการต่างๆในพระราชดำริ ให้ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เพียงชั่วคราว แต่เป็นแบบระยะยาวและยั่งยืน ชุมชนรอบโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร มีแก้มลิงกักเก็บน้ำบรรเทาอุทกภัย ทำเกษตรและกิจกรรมท่องเที่ยวหลายอย่าง
ที่นี่ก็อีกที่หนึ่งนะฮะอยู่ใน เครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะฮะตำบลสะพลีวันนี้เราจะพามาดูในเรื่องของโรงรับจำนำปู
โครงการทำโรงรับจำนำคือว่าเราต้องการขยาย พันธุ์ปูให้มันอยู่ในอ่าวบ้านเรานะครับ
เราก็จะพานักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่เรื่องการเรียนรู้เรื่องของ การอนุบาลปูและก็โรงรับจำนำปูเราก็จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย พา ลูกปูกลับบ้าน
ที่นี่เกษตรกรของชุมชนได้น้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้
โรงเรือนของเรานะคะจะป้องกันแมลงวันโดยที่เราจะมีมุ้งกันรอบเลยค่ะ
ชุมชนบ้านหนองสานจังหวัดสกลนคร ที่นี่ชาวบ้านได้เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วนำไปปฏิบัติ
สวัสดีครับ พวกอันขยะพวกนี้ที่ป้าเอามาถิ่มใส่นี่ เพื่อคุมดินให้มันมีความชุ่มชื้นหน่อไม้เฮาก็สิได้ออกหลายๆ
วันนี้เกษตรผสมผสานทำให้ชาวบ้านกินดีอยู่ดีมีวิถีเรียบง่ายที่อยากชวนให้เราได้ไปสัมผัส
คือเรา ดูในหลวงเนาะกับพระราชินีนะ จะติดตามดูข่าวของท่านตลอดเพราะว่าชื่นชมท่านตลอดทีนี้ สิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านทำนะ มัน มันเข้ามาอยู่ในหัวใจเราเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้
ต้องเอาแต่เช้าแต่ดึกๆอะนะตี ห้าตะเวนขึ้นเลยมันใบมันสิยุบผู้ดีเอาหยัดใส่ถังเอารีบเอาน้ำใส่
จักอยากรู้เรื่องหยังคันอยากรู้เรื่องค้ามนี่ก็ซุ้มป้าก็ถ่ายทอดให้ได้ค้ามกับฝ่ายกับผ่าทอผ่าเท่านี้ล่ะ ได้
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ จังหวัดจันทบุรี ชุมชนเก่าริมน้ำที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้ากับต่างประเทศ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
พวกเราต่างกล่าวว่าเรารักในหลวง แต่ความรักของเรานั้นใช่แค่ว่าเราพูดว่าเรารักในหลวง ในแง่ของการปฏิบัตินั้น การรักพระราชาของเรา นั่นก็คือการปฏิบัติตามคำสอน หากคนไทยทุกคนช่วยกันทำปฏิบัติและขยายผลการปฏิบัติให้กว้างขวาง จะยิ่งเกิดผลดีในเชิงสัญลักษณ์มากขึ้น สุดท้ายนี้ครูได้มีวิดีโอความรู้มาให้พวกเราได้เรียนรู้กัน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราจะเอาศาสตร์พระราชาต่างๆนำไปปรับใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและนำไปขยายผลสู่ครอบครัวชุมชนและสังคม ขอบคุณค่ะ
เงินคือเหตุผลหลักของหลายคนที่เลือกทิ้งที่ทางทิ้งบ้านมาเป็นแรงงานในเมืองใหญ่ แต่ก็ยังมีอีกกลุ่มคนที่มุ่งมั่นจะพัฒนาที่ทางพัฒนาบ้านที่ให้กำเนิดทำนาทำไร่ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่บ้านโดยอาศัยความรู้จากศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชาคืออะไร คือความรู้จากพระราชา ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงงานหนักอย่างต่อเนื่องเพื่อศึกษาวิจัยทดลองและลงมือปฏิบัติเพื่อค้นหาแนวทางในการช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทย เนื่องจากวิถีชีวิตของประชากรส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรดังนั้นองค์ความรู้ของศาสตร์พระราชาจึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำดินป่าไม้อันเป็นหัวใจของการทำกสิกรรมโดยหลักสำคัญของทั้งแนวความคิดหรือวิธีการจะต้องมีความสมเหตุสมผลทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยาก และสามารถยืดหยุ่นได้ตามสภาพภูมิสังคมเพื่อมุ่งไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ปลูกป่าตามภูมิสังคม ปลูกป่าต้นน้ำ ทำฝายเก็บน้ำลงดิน ป่าเปียกป้องกันไฟป่า ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เกษตรอินทรีย์ปลอดสาร ธนาคารต้นไม้ น้ำดีไล่น้ำเสีย แกล้งดิน จุลินทรีย์ท้องถิ่นคืนชีวิตให้แผ่นดิน ลดการใช้เคมีในครัวเรือน สร้างบ้านปลากล่ำซัง เก็บน้ำด้วยโมเดลโคกหนองนา และเปลี่ยนเขาหัวโล้นเป็นเขาหัวจุก เหล่านี้เป็นเพียงองค์ความรู้ส่วนหนึ่งของศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชาช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยดีขึ้นได้อย่างไร และทำให้กลุ่มคนที่เคยทิ้งบ้านกลับมาอยู่บ้าน พร้อมผลตอบแทนที่อบอุ่นใจได้หรือไม่